สวัสดีครับ ผม Thanawud A มรไพโรจน์ รหัสนักศึกษา ห้าสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งหกหนึ่งศูนย์ศูนย์หกสี่ ครับ วันนี้เราจะมาทำชิ้นงานกริปมือจับโดยใช้โปรแกรม SolidWorks นะครับ มาเริ่มกันเลยครับ อ่านะครับ ขั้นแรกชิ้นงานรูปสำเร็จรูปนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ กริปมือจับนะครับ โอเคครับ เราจะมาเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นแรกครับผม เราจะมาสเก็ตที่ Right Plane นะครับ นี่ครับ plane นี้นะครับ สร้าง plane ขึ้นมานะครับ แค่สร้าง plane นะครับ โอเค นี่ครับ ขั้นแรกครับ แค่สร้าง plane นะครับ ก็คลิกที่ Right Plane นะครับ ก็ยังไม่มีรูปอะไรนะครับ จากนั้นเนี่ย ก็สร้าง plane นี้นะครับ plane ที่หนึ่งโอเคก็ขั้นแรกให้เราสเก็ตที่ Right Plane นะครับ จากนั้นเราก็สร้าง plane ที่ plane หนึ่งนะครับ คือ plane นี้ นี่ครับ โดยระยะห่างจาก plane Right Plane ก็คือ สิบห้า มิลนะครับ ก็ตามนี้นะครับ กดคีย์ ต่อไป plane ที่สองเนี่ย ระยะห่างจาก Right Plane เนี่ยจะประมาณ หกสิบห้า ครับ ส่วน plane ที่สามเนี่ย ระยะห่างจาก Right Plane ก็ หนึ่งร้อยสิบห้า นะครับ โอเค plane ที่สี่ครับ plane สุดท้าย ระยะห่างจาก Right Plane หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ โอเคครับผม มา เราจะมาเริ่มการสเก็ตเลยนะครับ ฟึบ นี่ครับ อันนี้สเก็ตที่ plane หนึ่งนะครับ นี่ครับ รัศมี ยี่สิบแปด เอ้ย เส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบแปด นะครับ แล้วก็สเก็ตที่ Right Plane นะครับ ต่อไป ให้เราไปสเก็ตที่ plane ที่หนึ่งนะครับ plane นี้ สเก็ตตามนี้เลยนะครับ อ่า ยี่สิบแปด เท่ากัน โอเค จากนั้นเนี่ยเราก็สเก็ตที่เพนสองนะครับ เพนสองแล้วนี่จะพิเศษหน่อย นี่ครับ โดยใช้คำสั่งนี้นะครับ polygon นะครับ นี่ครับ ใช้คำสั่ง polygon ก็จะได้รูปนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ คำสั่ง polygon กดปุ๊บ ก็จุดศูนย์กลาง อ่า ก็จะเป็นอย่างนี้เลย แล้วก็เราก็ปรับแบบตามในหนังสือนะครับ ก็จะได้รูปนี้ โอเค เสร็จ ต่อไปให้เราไปสเก็ตภาพที่เพลนที่สามนะครับผม อ่า เพลนนี้ ก็เหมือนเนี่ยครับ เหมือนสองอันแรกครับ right plane กับ plane หนึ่ง plane ที่สาม plane ที่สี่ก็เหมือนกันนะครับ นี่ครับ ยี่สิบแปด เหมือนกัน จากนั้นเนี่ยให้เราใช้คำสั่ง loft นะครับผม นี่ครับ เลือกภาพที่จะสเก็ตไว้แต่ละ plane นะครับ คลิกลงไปครับ แล้วเราก็ลากจุด จุดนี้จุดนี้ เขียวๆเนี่ยครับ ลากเชื่อมกันไปเลยนะครับ แล้วกดโอเค จะขึ้นรูปนี้ขึ้นมาอัตโนมัติ แล้วก็เลือก Start End Contain นะครับ เลือกตามแบบนี้เลย สี่สิบห้า ดีกรีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ มันจะมนๆโค้งๆนะครับ ปาบเสร็จ ขั้นต่อไปนะครับ จะเป็นการลบคมนะครับ รัศมีการลบก็ ห้า มิลนะครับ โอเค ต่อไปก็เจาะครับ นี่ครับ ให้เราสเก็ตลงบน plane right plane นะครับ แล้วก็วาดวงกลมจากจุดศูนย์กลางรัศมี ยี่สิบห้า นะครับ นี่ครับวงกลมวงนี้ จากนั้นก็ใช้คำสั่ง extrude นะครับ extrude ลึกลงไป หนึ่งร้อย มิลลิเมตรนะครับ นี่ครับระยะที่ extrude extrude ลงไปนะครับ สีส้มๆนี่คือระยะ extrude ลงไปนะครับ อ่า ไม่ยากนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณ